โอ้สวยงามมากครับผม ที่อำเภอแกลงจังหวัดระยองครับเดี๋ยวไปรับชม พระประธานด้านใน กราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดกันครับ สวย Amazing มหัศจรรย์ ได้กราบองค์สักการะองค์พระประธานด้านในเข้ามานี่ขนลุกสู้เลยครับ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักดูแลรักษาภายในพระอุโบสถแน่ กราบพระประธานด้านบนพระพุทธเมตตาแล้วพาเพื่อนๆไปลอดใต้โบสถ์ผ่านองค์พระราหูทางนี้เลยครับ ไปกันเลยครับไปใต้พระอุโบสถ นนท์มาแล้วครับวันนี้ผ่านมาทางจังหวัดระยองครับผมเจอวัดสวยอีกวัดหนึ่งเลย พระวิหารสวยมากเลยสีทองเหลืองอลามเห็นนั่นเลยครับ ชื่อว่าวัดท่ามะกอกครับผม เดี๋ยวไปรับชมความสวยงามกันใกล้ๆด้านในเลยครับ ตรงนี้คือจุดเช็คอินไฮไลท์ วัดท่ามะกอกครับ ไปรับชมด้านในกันเลยเอ้า น้องญี่ปุ่นมาระยองเหมือนกัน ทางเข้าพระวิหารครับผมซ้ายและขวา มีองค์พระพุทธรูปสูงราวๆสามเมตรทั้งซ้ายและขวาครับผม โอ้ยสวยมากเลยครับ รอบนอกเป็นสระน้ำล้อมรอบพระอุโบสถเลยครับ ให้เพื่อนๆเห็นด้านนอกกันทั่วๆก่อนนะครับ เดี๋ยวพาไปรับชมด้านในพระวิหารกัน ที่เห็นพระอุโบสถสีทองเหลืองอลามสวยทางหน้านี่เลยครับวัดท่ามะกอก เดี๋ยวไปรับชมด้านหน้าของพระอุโบสถกัน ด้านข้างครับผม เห็นเป็นรูปโคนเห็ดครับสวยเลย เผื่อเพื่อนๆท่านใดผ่านมากับครอบครัว พาน้องๆหนูๆ มาแวะถ่ายรูปได้เลยครับที่ซุ้มนี้ น่ารักเลยครับอยู่ข้างพระอุโบสถ ทางด้านหน้าทางเข้าพระอุโบสถนะครับวนซ้ายมาเดินเลาะ ริมคลอง เป็นคลองจำลอง มีน้องๆปลานิล สีทองสวยเลยครับนั่นเลย รอบพระอุโบสถเลยครับ โอ้สวยงามมากครับผม ที่อำเภอแกลงจังหวัดระยองครับเดี๋ยวไปรับชม พระประธานด้านใน กราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดกันครับ นั่นเลยครับเห็นสิงห์คู่ ยืนตระหง่านอยู่ทางด้านหน้าทางเข้าพระอุโบสถ รอบๆบริเวณวัดนะครับผมร่มรื่นเลย บรรยากาศดีมากเลยครับ โชคดีมากเลยผ่านมาเจอครับผม นี่เลย ทางเข้าพระอุโบสถครับ มีพญานาค สีทองแล้วก็สีเขียว เพื่อนๆเห็นโดยรอบนะครับร่มรื่นมากครับผม สวยสุดๆเลยครับ ด้านหน้าพระอุโบสถวัดท่ามะกอกครับผม มีป้ายวัดนั่นเลยครับ ที่อำเภอแกลงจังหวัดระยองครับ เดี๋ยวเราไปรับชมด้านในกันครับผมให้เพื่อนๆเห็นบรรยากาศโดยรอบ มีรูปเสาหินอโศกล้อมรอบพระอุโบสถอยู่ครับ ทางด้านนอก เป็นรั้วสีทองสวยเลย ยาวตลอดแนวเลยครับผม ซ้ายครับ ไปครับไปรับชมด้านในพระอุโบสถกัน ไปกันต่อเลยครับไปกราบสักการะองค์พระประธาน ด้านในพระอุโบสถกัน ซ้ายขวานะครับ มีประตูเลื่อนครับผม ขับรถผ่านมา ด้านซ้ายมือต้องแวะเลยครับพระอุโบสถสวยมากมองเข้ามา ให้เห็นเพื่อนๆชม บรรยากาศความสวยงามโดยรอบพระอุโบสถนะครับ ไปครับไปด้านในกัน ทางขึ้นบันไดของพระอุโบสถ มีองค์พญานาคแผ่เศียรห้าเศียร อยู่ทางซ้ายและทางขวาครับผม มีองค์พระราหู ที่สามารถเดินลอดโบสถ์ได้ครับ เดี๋ยวก่อนจะไปลอดใต้โบสถ์เดี๋ยวไปกราบสักการะองค์พระประธานด้านในพระอุโบสถกันก่อน โอ้รูปปั้นหุ่นขี้ผึ้งเกจิอาจารย์ มีชื่อเสียงต่างๆครับหลวงพ่อสดหลวงพ่อเงิน หลวงปู่ชอบหลวงปู่คง หลวงปู่มั่นภูริทัตโตครับผม หลวงพ่อรวย หลวงปู่สุขครับ โอ้สวยมากครับพระพุทธเมตตาปางนี้ พาเพื่อนๆกราบสักการะกันใกล้ๆครับ พระศิวลีครับผม ไปครับไปรับชมภายในพระอุโบสถกัน โอ้โชคดีมากครับพระอุโบสถ ประตูยังเปิดให้เข้าไปรับชมครับ โอ้ท้องฟ้าสวยมากตอนนี้ ให้เพื่อนๆเห็น ทุกๆมุมนะครับ มองย้อนกลับไปครับ ที่รูปหัวเรือของทางด้านหน้าพระอุโบสถ สวยมากครับผม ไปกราบพระประธานปางพระพุทธเมตตาในพระอุโบสถกันครับ โอ้โหสวย โอ้นอกจากสวย Amazing มหัศจรรย์ ไปกราบองค์สักการะองค์พระประธานด้านในเข้ามานี่ขนลุกสู้เลยครับ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักดูแลรักษาภายในพระอุโบสถแน่นอน ซูมให้เพื่อนๆเห็นใกล้ๆนะครับ เมตตา องค์รูปหุ่นขี้ผึ้งครูบาอาจารย์ ทั้งซ้ายและขวาครับ ให้เพื่อนๆเห็นภาพจิตรกรรมฝาผนังโดยรอบนะครับ เป็นภาพของพุทธประวัติครับผม สวยงามเลย อันนี้มองย้อนกลับไปทางด้านหน้าที่เราเข้ามานะครับ ภาพสีน้ำมันสีสดมากครับผม ให้เพื่อนๆเห็นกันทุกๆมุมเลยครับ สวยมาก ขอกราบสักการะองค์พระประธานสักแป๊บนึงครับผม กราบพระประธานด้านบนพระพุทธเมตตาแล้วพาเพื่อนๆไปลอดใต้โบสถ์ผ่านองค์พระราหูทางนี้เลยครับ ไปกันเลยครับภายใต้พระอุโบสถ โอ้ พระสังฆจายครับผม โอ้เพื่อนๆสามารถมาร่วมทำบุญกับทาง วัดได้เลยครับพระพิฆเนศครับ สมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีครับผม นี่คือภายใต้พระอุโบสถนะครับ หลวงปู่มั่นครับผม หลวงปู่ทวด โอ้ มีพลังงาน ขนลุกเลยครับใต้พระอุโบสถ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ สิงสถิตอยู่แน่นอน ถ่ายย้อนไปให้เพื่อนๆเห็นนะครับ สวยมากครับผม เพื่อนๆเห็น สามร้อยหกสิบองศานะครับ เมื่อวนรอบแล้วนะครับ องค์พระนิมิตรูปประธาน พระนิมิตอยู่ตรงกลาง ทางที่เราเดินเข้ามาเมื่อกี้ครับผม ด้านหนึ่งครับเป็นทางออก นี่เลยลอดพระครับผม มองย้อนกลับไปนะครับ